ปัจจุบันยุคดิจิตอลมลพิษค่อนข้างเยอะ มีวิธีดูแลดวงตาด้วยตัวเองยังไงบ้าง เราจะมีวิธีดูแลดวงตาด้วยตัวเองยังไงบ้าง ปัจจุบันยุคดิจิตอลแล้วก็มีมลพิษค่อนข้างเยอะ เพราะฉะนั้นการดูแลดวงตาด้วยตัวเอง วิธีแรกเลยก็คือการที่เราใช้หน้าจอคอมเยอะๆ มือถือแท็บเล็ตคอมพิวเตอร์อะไรต่างๆเนี่ยค่ะ ดูแลยังไง พักสายตาให้เยอะขึ้นหน่อย จากการที่เราใช้ติดต่อกันหลายๆชั่วโมง จะมีกฎ 20 20 20 หรือ 20 rule คือ 20 นาที ให้พัก 20 วินาที มองไกล 20 ฟุต หรือว่า 6 เมตรนั่นเอง ก็คือการมองออกไปนอกหน้าต่างไกลๆ ให้เห็นเป็นต้นไม้ สีธรรมชาติ สีเขียว สีน้ำตาล เป็นสีที่รู้สึกสบายตา แล้วก็จะทำให้เราผ่อนคลายกล้ามเนื้อตา แล้วก็รู้สึกรีแลกซ์สบายตามากขึ้น แต่ว่าการหลับตาเนี่ยจะไม่ช่วยทำให้กล้ามเนื้อเนี่ยผ่อนคลาย หรือไม่ได้ช่วยทำให้สบายตามากขึ้น แต่เราอาจจะรู้สึกว่าการตาแห้งอาจจะลดลงจากการหลับตา อันนี้ก็เป็นได้ค่ะ แล้วก็การกระพริบตาบ่อยๆ กระพริบตาช้าๆ เพื่อให้น้ำตาเคลือบจากด้านบนลงมาถึงเปลือกตาด้านล่าง ให้เต็มทั้งดวงตานะคะ เราก็จะลดอาการปัญหาของตาแห้งได้ด้วย สามารถนำไปใช้กับชีวิตประจำวันของเราได้เลยกับทุกคนเลย แล้วก็อันดับที่ 2 ก็คือมลพิษอากาศร้อน แดดแรง UV สูง เพราะฉะนั้นค่ะ สิ่งหนึ่งที่อยากให้มีพกกันติดตัวเลยก็คือแว่นกันแดด แว่นกันแดดเนี่ยค่ะจะเป็นตัวช่วยที่ลดแสง UV ที่จะเข้าสู่ตาเราได้ค่อนข้างดีมาก ไม่ว่าจะเป็นแว่นกันแดดแบบไหนค่ะ แนะนำให้ใส่ติดตัวเอาไว้เลย เวลาเราออกไปนอกอาคารสถานที่ก็จะทำให้เรารู้สึกสบายตา สู้แสงสบาย บางคนมีอาการสู้แสงไม่ได้ทำให้อาการตาสู้แสงไม่ได้เนี่ยดีขึ้นผ่อนคลายขึ้นแล้วก็สบายตาขึ้น อีกทั้งยังช่วยลดสิ่งที่เป็นตัวทำให้เกิดโรคต่างๆ อย่างเช่นต้อเนื้อต้อลม แล้วก็ต้อกระจกที่จะเกิดขึ้นในอนาคตได้อีกด้วย เพราะว่าแว่นกันแดดเป็นตัวแว่นที่สารพัดประโยชน์จริงๆค่ะ ข้อที่ 3 จะเป็นการดูแลสุขภาพดวงตาที่บางคนอาจจะคิดไม่ถึงเลยก็คือ เวลาที่เรามีอาการคันเคืองตา เราจะชอบขยี้ตา แล้วเมามันมากเลยขยี้ตาแรงๆ บางทีก็รู้สึกว่าโอ้ยิ่งคันยิ่งต้องขยี้ตา แต่การขยี้ตาเนี่ยค่ะมันจะทำให้เกิดหนึ่งเลยก็คือมีภาวะกระจกตาเอียง แล้วก็เกิดความผิดปกติของสายตาเอียงตามมาได้ อันดับที่ 2 เลยก็คือหนังตาที่เราขยี้บ่อยๆ ก็จะเกิดคอลลาเจนลูสไป แล้วก็เกิดการที่จะมีรอยคล้ำ แล้วก็มีรอยย่นบริเวณรอบๆดวงตาเนี่ยค่ะทำให้ดูสุขภาพตาไม่ค่อยดีตามมาได้ เพราะฉะนั้นเวลามีอาการคันเคืองตาเนี่ยค่ะต้องหาสาเหตุว่ามีอะไรผิดปกติในตาหรือเปล่า ต้องไปหาจักษุแพทย์ไหม การที่จะช่วยบรรเทาอาการคัน เช่น หยอดน้ำตาเทียมดู หยอดยาแก้ระคายเคือง หรือว่าประคบเย็นช่วยลดอาการคันได้ด้วย เป็นการดูแลสุขภาพดวงตาคร่าวๆที่สามารถทำได้เองที่บ้านเลยค่ะ ก็จะทำให้ดวงตาของคุณเนี่ยมีสุขภาพที่ดีนะคะ